สวัสดีครับวันนี้พบกับผมภาคภูมิและคุณพรกมลนะครับ
ค่ะพี่ภูมิ
เราได้รับรายงานมานะครับว่ารายการแฟนจ๋าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย
ใช่ค่ะพี่ภูมิ
เราจึงส่งเหยี่ยวข่าวนะครับไปที่ห้องส่งชั้น สิบสอง ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับไปสัมภาษณ์ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น
อืมค่ะพี่ภูมิ
ซึ่งตอนนี้สัญญาณภาพพร้อมแล้วนะครับไปชมบทสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
พี่ฝนพี่กี้คะได้ข่าวมาว่ารายการแฟนจ๋าเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงไหมคะ
เอ่อเรื่องนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเป็นความลับของทางทีมงานนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันตอบไม่ได้จริงๆครับผมแต่เนี้ยออกไปแล้วไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะครับ
คือคือคือเราไม่สามารถพูดได้จริงๆครับผมแต่ว่า วันที่หนึ่งกันยายนเนี้ย
ครับ
รู้พร้อมกันแน่นอนครับ
ครับขอตัวก่อนนะครับไม่
ป่าเถื่อนฮะ
ขอตัวครับ
ได้จริงครับไม่ได้จริง
ค่ะพี่ภูมิ
ไม่ได้ครับผมขอครับ
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร
ไมโครโฟนเห็นไม่ชัดนะครับแต่เห็นว่าการกระทำนี่คือโยนทิ้งเลย
ถ่ายอะไร
ใช่ค่ะพี่ภูมิ
ครับแน่นอนนะครับหนึ่งกันยายนนี้เราจะได้รู้คำตอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
ค่ะพี่ภูมิ
ค่ะพี่ภูมิใจคอจะพูดคำเดียวเหรอฮะ
ค่ะพี่ภูมิ
ค่ะยังไงนะครับเดี๋ยวมีการความเคลื่อนไหวอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราสองคนหมดเวลาแล้ว
ค่ะพี่ภูมิ
ลาไปก่อนตรงนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ภูมิ